ที่อำเภอพบพระจังหวัดตาก พี่น้องเกษตรกรส่วนใหญ่นิยมปลูกพืชเชิงเดี่ยวค่ะ ที่ให้ผลตอบแทนเร็ว คุณไพเราะปานทิมเกษตรกรต้นแบบได้มาเข้ารับการฝึกอบรมที่ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตร จังหวัดตาก เกษตรที่สูง และนำเทคนิคความรู้ที่ได้รับมาใช้ในแปลงตนเอง จนประสบความสำเร็จ และสามารถถ่ายทอดความรู้แก่เกษตรกรท่านอื่นที่สนใจด้วยค่ะ กว่า 20 ปีที่คุณไพเราะต้องเหน็ดเหนื่อยกับการปลูกพืชนานาชนิด อีกทั้งยังมีรายได้ที่ไม่แน่นอน เพราะเขาขาดองค์ความรู้ที่ดีในการทำการเกษตรนั่นเอง
ตอนนี้ทางกรมส่งเสริมนี่ก็อบรมชาวบ้านนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง ติดยอดพันธุ์เปลี่ยนพันธุ์จากพันธุ์ดีเป็นพันธุ์ การค้านะครับ การเก็บผลแก่ดูยังไง ตอนนี้ทางเกษตรที่สูงทางจังหวัดทางเกษตรอำเภอก็มาให้ความรู้จะมากันทุกเดือนนะครับ มาดูแลมาอบรมอะไรเนี่ย อนาคตนี่ตอนนี้ทางกรมส่งเสริมทางเกษตรที่สูงก็หา หน่วยงานคนที่เขาจะแปรรูปจากอะโวคาโดเป็นครีมเป็นสบู่กรมส่งเสริมนี่ก็คือแนะนำให้กับเกษตรกรว่าเราปลูกแล้วก็ต้องเน้นเรื่องคุณภาพเพื่อที่จะได้เอาไปแปรรูปได้ เพราะอนาคตมันเยอะแล้วก็ต้องมีที่แปรรูปครับ
คุณไพเราะไม่ได้ย่อท้อ ลองปลูกกล้วยน้ำว้าแซมลงไปในแปลงพริก ข้าวโพดสำหรับเลี้ยงสัตว์ ต่อมาปลูกอะโวคาโดพันธุ์พื้นเมือง มะละกอพันธุ์แขกนวล กล้วยหอม คุณไพเราะนำองค์ความรู้ในการปลูกพืชแบบผสมผสานมาใช้ในแปลง มีการปลูกพืชที่มีอายุสั้น เช่นมะละกอ พืชที่มีอายุกลาง เช่นกล้วย พืชที่มีอายุยาว เช่นอะโวคาโด บุก จนผลผลิตออกมาเป็นที่พอใจ และสามารถถ่ายทอดความรู้แก่เกษตรกรท่านอื่นที่สนใจอีกด้วย ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดตากเกษตรที่สูง ได้นำองค์ความรู้ในเรื่องการปลูกอะโวคาโด เข้าไปส่งเสริมให้แก่เกษตรกรในพื้นที่สูงค่ะ โดยเป็นการฝึกอบรมให้ความรู้ การสาธิต และฝึกปฏิบัติจริง นำเกษตรกรทัศนศึกษาดูงาน การสร้างแปลงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ทำให้เกษตรกรสามารถสร้างรายได้ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ดังเช่นเกษตรกรต้นแบบของเราค่ะ